เอานะครับก็ เวลามันน้อยนะครับนะหายใจลึกๆนะครับ นะสิ้นสุดนะครับการนะครับนะทำความรู้จักนะครับสถานที่ต่างๆนะครับนะให้กับน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับเข้าสู่รั้ว หน่วยรบพิเศษนะครับของนายโยธินนะครับ พวกเราจงภูมิใจนะครับนะเหมือนพี่เคยบอกกับทหารลาดตระเวนบอกว่า ถ้าได้ประดับอาร์มแล้วนะครับน้องๆจงภูมิใจที่ได้ประดับอาร์ม นะครับจงภูมิใจ นะครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับที่ไม่แพ้ นะครับหน่วยใด ในกองทัพไทยนี้นะครับ และขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยที่มีระเบียบวินัยนะครับดีที่สุด ในกองทัพไทยนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นหลักสูตร นะครับนะที่ฝึกของพวกเรา อย่างดีเยี่ยมนะครับ นะจงนะครับ มั่นใจในหน่วยของเรารักหน่วยของเราให้มากๆนะครับให้น้องทุกคนจงภูมิใจ วันนี้นะครับเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับเป็นแค่น้ำจิ้ม เรายังไม่ได้เข้าหลักสูตรนะครับอันนี้เป็นการรับน้อง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่หลายคนได้แนะนำไว้แล้ว นะครับน้องๆทุกคนจงตั้งใจ นะครับเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ นะครับนะที่พี่ได้แนะนำไว้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย มีใครได้รับบาดเจ็บมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะหายใจลึกๆ